สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมบรรยากาศยามค่ำนะครับที่วัดโบสถ์หรือวัดอุโปสถารามนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ พอมีงานมันก็ประดับประดาด้วยแสงสีเสียงทั้งหลายก็สวยไปอีกแบบนะครับแต่ว่าก็น่าสงสารพระที่อยู่วัดตรงนี้เนาะต้องแบบ ทนกับเสียงกระทึกเสียงดังหน่อยแต่ว่านานๆทีครับแต่บรรยากาศสวยงามจริงครับดังที่ผมนำภาพมานำเสนอนะครับติดตามรับชมบรรยากาศได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณการแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับมอบรางวัลให้กับพวกเรานะ